ผมน่ะหนักแทง
แทงข้างหลังหรือเปล่าครับ
แทงข้างหน้า
แทงข้างหลังต้องรีบเห็นเลย
เองไหมนะ
เอาเลยครับ
คุณนะไม่ scope ไม่เปิดด้วย
เข้าไปทางเดียวอยู่นี่ ปั๊บ
พี่ช็อตนะพี่ สีชมพูแล้ว
เดี๋ยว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 ไม่ได้
ไม่ scope
เสียบได้เลยครับ
scope ยังไม่พร้อม scope ยัง
คนยังไม่พร้อม ยังไม่บอกราคา
scope พร้อมแต่คนไม่พร้อมแล้วตอนนี้
ยังไม่บอกราคา
พี่เรียนเรื่อง อี วี Charger ใช่ไหมครับเนี่ย
แล้วคิดว่าอะไรอ่ะ
ไม่มีฮะ เสียบไป
safety เก่านะ
แล้วมันมีมันขึ้นเลยไง
ต้องกดอะไรสักปุ่มไหมครับ
ใช่ครับอันนี้มันทำ
Push on
มาแล้วมาแล้ว
เอาเลยครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
มีไฟเปล่ามีแตก
E นี่หว่าเดี๋ยวขึ้นขึ้นก่อนขึ้นก่อน
ครับ
ตรงกลางให้หมดเลยไหม
ตรงกลางครับ
ตรงกลางให้หมดเลยพี่
พี่เอางั้นเหรอ
เอามาเลยปลอดภัยไงเริ่มใหม่ไง
เสียบแล้ว
เปิดเลยครับ
เลือก Type ทู
เปิดเลยครับ
คุณพันด้วย
คุณรุพันธ์ของ มหาวิทยาลัย
ซื้อใหม่เองแหละ
ไม่เขาก็ไป report ว่าพัง
อันนี้ stage A ครับ
A ครับ A ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวใช่ใช่ใช่ว่า
ใช่ครับ stage A ครับอันนั้น
เดี๋ยวเขาดูก่อนนะ A จริงป่ะ
อันนั้น B ครับ
มันต้องมีต้องมีการ์ดด้วยเหรอ
start stage B มาแล้วครับ
มาแล้วโอ้หนึ่งคาบห้าสิบ
เท่าไหร่
อันนี้ห้าสิบ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าจุดสองกับสิบสองจุดสี่
กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
ห้าสิบ
ห้าสามจุดสาม
ลบสิบสอง
ห้า
ห้าสิบอะครับ
ก็ห้าสิบแล้วครับ
ครึ่งครึ่งอะครับ
duty อะไรนะห้า
ไมโครดอลลาร์
เนี่ยเกินเกินมันนิดนึงครับ
นะพี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะอยู่ที่ห้าสิบ
บี
ห้าสิบ
พันก็
ห้าสิบสามครับ
ที่ห้าสิบ
ศูนย์ดิ
ห้าห้าเท่าไหร่นะ
ห้าจุดสามสาม
ห้าสิบสามจุดสาม
เอาห้าหารพัน
พันเท่าไหร่ศูนย์จุด
ห้าสิบ
สามสาม
ห้าสิบแล้วครับห้าสิบเปอร์เซ็นต์
จุดศูนย์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะพี่
ห้าสามจุดสามนะ
มันเลยเลยเลยขีดกลางมันทีเดียวครับ
โวลต์เป็นศูนย์
อันนี้ stage A นะ
โอเค B นะ
B เดี๋ยว
เอาไป B
ปิด A คนที่
นี่ A
ไม่ไม่ต้องปิดครับ
ไม่อันนี้
อันนี้เป็น stage B ไม่ใช่เหรอ Ready Connect แล้ว
อันนี้ B ครับ
อันนี้ B อันนี้ Connect อยู่ครับ
อันนี้ B
อันนี้ B ครับ
เดี๋ยว C จะเหลือประมาณหก
เฮ้ยเหี้ย
C เหลือหกโวลต์
ต้องพูดว่าฮุนเซน เออฮุนเซน
อ่าเท่าไหร่
C เหลือหกจุดสองหกแล้วครับ min สิบสองจุดสี่
ลบ
ลบสิบสองจุดสี่
เท่าเดิม
บ้านพี่เป็นอย่างนี้
ครับ duty เท่าเดิม
duty
duty เท่าเดิม
ห้าสามจุดสาม
ให้ทุกทุกที่
แรงดันครับสองร้อยยี่สิบแปด
สองร้อยยี่สิบแปด
ครับ แรงดันไฟบ้าน
มันก็น่าจะ step เดียวกันนะ เพราะว่ามันต่างกันแค่ K วัตต์และ duty cycle ก็ต่าง
ต่างกันที่ duty cycle
ต่าง
เมื่อกี้มันเป็นสามอันนี้
มันสิบหก
อันนี้มันชาร์จชาร์จเร็วกว่า
ถูกต้องต่อไปนะ E นะ
กดปุ่มข้างๆก็ได้เนี่ยข้างขวาเนี่ย
ที่
นี่นะ
อ่ะ
E นะ
ครับ E เลยครับ
กดปุ่มอยู่ E เลย
เลย
ป้าให้
อันนี้ต้องเป็น error
แล้ว
E ก็ error ก็ตัด
ศูนย์ศูนย์
ไอในเครื่องนั้นมันมันขึ้นอะ fault ขึ้นอะไรไหมครับที่ตัวเครื่องไม่มีอะไรเลยอ๋อไฟดับ
ก็คือมีปัญหา
สวิตช์ off ไง
ครับ
มันก็เป็นศูนย์หมดเลยปะค่ามัน
ศูนย์
ใช่ครับศูนย์หมดเลย
ใครบอกศูนย์
วัดไม่ได้อะไรครับ
ที่ช่วยกดด้านข้าง
ด้านข้างนี่นะครับอาจารย์
พี่ก่อนเลยไม่ไม่ตายพี่ไม่ตาย เดี๋ยวผมเตรียมให้
ต่อเครื่องทำน้ำร้อนเหรอครับ
ไปแล้ว
มัน off ไปแล้วไม่ได้เอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหม
เอาใหม่
อ่ะพี่เปิดใหม่ตั้งแต่แรก
ตอนใหม่อ่ะ
เอาใหม่นะเอาใหม่
อ่ะอันนั้นเข้า
เอาใหม่นะ
มาแล้วครับ อันนี้เข้าเข้า C
ครับ
อ่า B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  boy
อันนี้
อันนี้ A
อันนี้เฉยๆก่อนนะ
A
อันนี้คือ A ครับ
เป็นศูนย์แล้วนะ
A ค่าเป็นศูนย์หมดเนอะ A อ่ะ
อ่า A ต่อไป B B
อันนี้คือ A
B boy
A ต้องเลือกหัวก่อนครับ A
A
ไม่
หัวนี้
ไม่ได้เลือกครับ ถ้า A อยู่ step นี้เลยครับ
step นี้เลยฮะ
A A นี้คือ step นี้ครับ
ไม่มีหัวเลยนะ
A คือยังไม่ได้สิไม่ได้ทำอะไรครับความจริง
B B เลยอ่ะ
อ่าถ้า B พี่กดตัวนั้นใช่
เลือกหัวนะ
X หนึ่ง
อ่าเดี๋ยวนี้ติด
เก้าจุดสองสิบสองจุดสี่
ดูดูไฟก่อนเข้าใช่ไหม
เราก็ดู
C เข้าแล้ว
C P C P
พร้อมอ่ะ ready
ยังยังยังไม่มาเดี๋ยวให้
ต่างกันคือแรงดันนี้ไม่มี
แรงดันไม่มีครับ
เปิดไฟหน่อยดิเปิดไฟหน่อยโอ้โหไม่เปิดเลยอ่ะเปิดไฟหน่อยหน้ามืดแล้วเนี่ย
บอกมารู้เลยรู้เลย
หน้ามืด
หน้าผมผมมองเห็นกันนี่นี่
เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านแล้ว
ดีนะแรงดันไม่ออก
หน้ามืดใช่ไหมเดี๋ยวก็ยีมาให้นั่งครับ
อันนี้ B แล้วครับ C เลยครับ
C C นะ C ก็
ครับ
อ่าเดี๋ยวกดปุ่มนั้นด้วยสิเดี๋ยวรอก่อน
มาแล้วครับ อันนี้ไฟค้าง
ตอนนี้ต่อแล้วไหมครับ
จ่ายไฟ
สองสองแปดกี่กี่โวลต์สองสองแปดโวลต์
หกครับอ๋ออ๋อใช่ครับ
สองสองแปด
กดกดเลย
กดนี่นี่
stop
Emergency stop
แช่นะกดแช่นะ
กดก็
กดแล้วมันจะฟอเดี๋ยว
แช่ไว้
กดหรือยังเนี่ย
กดแล้วกดแล้วกดแล้วเอาเอา
มันมันยังอยู่ใน state C อยู่ไงครับ มันก็เลย reset กลับมา
ใช่
ไม่จริงมัน emergency stop แปลว่ามัน
กดอีก
เพราะถ้า emergency
มันควรจะตัดเลยใช่ไหมครับ
ไม่อันนี้ก็ต่อตรงไงพี่
ตัดไปแล้วตัดไปแล้วตัดไปแล้วหน่อย
เขาลอยขาแล้วไง
ไม่แต่เมื่อกี้มันมันมัน
อ่าดับแล้วแสดงว่าพี่กดไม่
เอากี้เขาบอกให้กดแช่ไง
เฮ้ยผมบอกกดแช่พี่ก็บอก
ไม่นะ